สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสว่างๆมาคุยกันนะครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องวิธีการปลดหนี้นะครับ แล้วก็ทำให้หนี้หมดได้รวดเร็วต้องทำยังไงนะ ก่อนอื่นก็ผมก็มีวิธีการนะครับนะจะคุยให้ฟังทีละเรื่องนะครับนะ เขาบอกว่าทำไมถึงหยุดจ่าย แต่ปลดหนี้เร็วกว่าอ่าการหยุดส่งนะมันคือการบอกเป็นนัยยะว่า เรามีปัญหาทางด้านการเงินเช่นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับนะล้นตัวเลยหนี้ท่วมหัวขาดสภาพคล่องเป็นต้นนะครับนะการที่เราเนี่ยนะ หยุดจ่ายเนี่ยเรามีเหตุผลว่าตอนนี้ภาระหนี้เราเยอะนะครับแล้วก็ขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้บ้างหรือว่าขอตัดหนี้ปิดบัญชีบ้างนะอันนี้คือการที่เราคุยกับตัวเจ้าหนี้นะเพื่อลดรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากสินเชื่อนะครับในระหว่างที่เราหยุดจ่ายเนี่ยสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยนะเราอาจจะมีเงินเก็บสัก หกเจ็ด หมื่น นะเพื่อแบบเป็นเงินสำรองของเรานะครับนะไว้ใช้ในยามจำเป็น นะครับหรือเอาไป haircut ยอดหนี้นะครับตัดหนี้ทิ้งบางส่วนนะครับบางบัตรเครดิตก็จะช่วยให้หนี้ของเราเนี่ยนะ มันลดลงไปได้อันนี้จริงไหมครับนะเพราะว่าในระหว่างที่เราหยุดจ่ายเนี่ยสามถึงหกเดือนนะครับนะเราต้องดำเนินการอขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้บ้างกับบางธนาคารนะเพราะเราเพราะเราต้องการจะลดรายจ่ายของเราลงไปนะหรือบางคนเนี่ยต้องการลดภาระหนี้ทั้งก้อนนะครับก็ มีเวลาในการประกาศขายบ้านบ้างนะครับประกาศขายรถประกาศขายที่ดิน นะเพื่อสำรองเงินสดไว้ใช้หนี้นะครับ ในระหว่างระยะเวลาที่เราหยุดจ่าย สามถึงหก เดือนเนี่ย นะเราต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราด้วยนะครับนะแล้วก็ พร้อมทั้งดูยอดภาระหนี้ที่ตามมานะครับนะอย่าไปกลัวเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะที่จะปรับหรือว่าที่จะตามมาเราสามารถต่อรองลดได้ทุกธนาคารครับ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับนะในระหว่างที่เราหยุด สามถึงหก เดือนนะครับนะเป็นการผลักภาระหรือผลักความกดดันให้แก่ธนาคารนะครับในการดำเนินการขอปรับปรุง ยอดหนี้ของเรานะครับนะเร็วที่สุดก็ขาดส่งสักประมาณสี่เดือนนะครับนะ แต่เวลามันมีการนัดเซ็นสัญญาเนี่ยเราสามารถขอยื้อเวลาได้อีกประมาณสักเดือนนึง นะรวมเป็นห้าเดือนอ่าเพื่อจะได้ทราบว่าธนาคารเนี่ย ธนาคารอื่นเนี่ยอนุมัติการปรับโครงสร้างหนี้ไหมหรือว่า จะตัดหนี้ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับนะการรอช่วงเวลาเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะเราเนี่ย อาจจะได้ดูรู้ว่าเราจะต้องจ่ายในอีกสิบสอง เดือนหรือว่าอีกสามร้อยหกสิบเดือนนะครับหรือว่าหนึ่งปีถึงสิบปีเดือนข้างหน้าเนี่ยเราสามารถส่งไหวไหม นะครับ นะ บางทีเนี่ยครับนะพวกสินเชื่อบ้านเนี่ยกับสินเชื่อธุรกิจเนี่ยบอกได้เลยว่าวิธีเนี้ยนะช่วยช่วยส่งระยะยาวได้ดีนะ ถ้าในกรณีที่คุณมีเงินเหลือเนี่ยนำไปกบ หนี้ที่ดอกแพงก่อนนะครับเพื่อจะได้ลดดอกเบี้ยงวดถัดไปได้นะครับนะ เขาบอกว่าการหยุดจ่ายเนี่ยมันทำให้เรามีเงินเหลือจริงไหมอ่าเช่น นะหนี้บ้านเนี่ยนะเราขอปรับโครงสร้างหนี้ลงมานะครับจากเดือนละ สามหมื่นหกพัน อ่าเหลือเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะถ้าเดือนนั้นนะคุณส่งไป ห้าพัน บาทอ่ายอดหนี้ที่เกินจะไปลดเงินต้นของคุณทันทีนะครับนะทำให้เงินต้น ลดลงดอกเบี้ยคุณก็ลดลงไปด้วยนะครับหนี้ก็หมดไวนะครับนะ อีกกรณีคือกรณีหนี้บัตรกดเงินสดนะครับการขอปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะโดยขอตัดหนี้เหลือ สองแสนสองหมื่น บาท เหลือ แสนหก อ่าโดยแบ่งเป็นชำระสิบหกงวดถ้าเงินเหลือจำนวน อ่าถ้าถ้าเราเหลือชำระเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ขอตัดผ่านไปสิบงวดอ่ะมันก็จบได้นะครับนะนี่มันก็หมดแล้วนะหมดได้เร็วด้วยประหยัดกว่ายืดหยุ่นได้เพราะว่าเราส่งได้ นะครับขั้นต่ำสมมติว่า หนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่น เราสามารถส่ง เอ่อเพิ่มเพื่อลดต้นได้เลยและไม่เสียดอกอันนี้ใช่ไหมครับนะ การหยุดส่งและมีความรู้ทางการเงินนะครับจะช่วยเราได้เยอะมากจริงนะครับหนี้หมดไวกว่าเดิมนะดอกเบี้ยก็เสียน้อยกว่าเดิมด้วยนะครับ นะครับผมนะฮะ นะการหยุดจ่ายเนี่ยนะ มันสามารถจะต่อรองได้มากขึ้น นะครับที่ผมพูดเรื่องการหยุดจ่ายเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากถ้าเราไม่ไหวเราควรจะหยุดจ่ายและการหยุดจ่ายเนี่ยนะทำให้เราต่อรองได้มากขึ้นนะ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือนะครับนะสมมุติว่า ถ้าธนาคารเนี่ยต้องการให้เราส่งแค่ไหน เขาก็จะถามเราว่าส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ได้ไหมอ่าไหวไหมครับอย่างเงี้ยนะเราต้องถามทันทีเลยว่ายอดที่แจ้งมาเนี่ยนะ อ่าคือยอดปรับลดการส่งหรือว่ายอดปรับปรุงโครงสร้างหนี้ นะเราอย่าลืมถามเขาด้วยนะครับนะแตกต่างกันนะครับคือว่าถ้าเป็นยอดปรับ ปรับลดการส่ง มักให้ดอกเบี้ยเดินนะครับแต่อาจจะส่ง ดอกเต็มและลดเงินต้นอ่าหรือพักจ่ายเงินต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับกรณีนี้นะครับอย่ายอมเด็ดขาดเพราะว่าส่งให้ตายนี่มันก็หมด มันก็ไม่ยุบแหละนะครับนะ ถ้าเป็นยอดปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยมักจะให้ดอกเบี้ยที่ลดลง นะครับเป็นสัญญาใหม่ นะที่กำหนดดอกเบี้ยใหม่โดยต้องเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเดิมนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องดูดีๆนะครับเวลาที่เราจะทำอะไร นะครับนะ การหยุดจ่ายนะครับนะเพื่อเลือกปิดหนี้ทีละก้อนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าดอกเบี้ยเท่าเดิมแต่ยืดระยะเวลาการส่งออกไปยังดีนะครับเพราะว่าภาระต่อเดือนมันจะได้น้อยลง นะครับเราจะได้มีสิทธิ์ที่จะจ่ายแล้วก็ไปโปะหนี้ได้นะถ้าเป็นยอดปรับ ลดการส่งปฏิเสธทันทีนะครับนะแล้วรอเวลาต่อรองใหม่ถ้าไม่แยกบัญชีดอกเบี้ย ปรับนะครับปฏิเสธทันทีนะครับนะ นะมันก็จะมีตามกฎหมายมันคือประมวลกฎหมายแพ่งมาตราแปดห้าสองนะครับนะ ดอกเบี้ยมันปรับได้นะมันต้องปฏิเสธทันทีถ้าเกิดว่าไม่แยกบัญชีนะครับ นะถ้ามีมากก็จ่ายมากกว่ายอดขั้นต่ำนะสมมุติว่าคุณจ่ายขั้นต่ำเดือนละ สองพันห้าร้อย อ่าคุณจ่ายสัก สามพัน ได้ไหมหรือ สี่พัน ได้ไหม มันก็จะทำให้เงินต้นคุณมันลดลงไปด้วยนะครับ นะหนี้มันก็จะหมดเร็วนะถ้าหนี้ก้อนแรกหมดเร็วปุ๊บเนี่ยนะคุณรีบจ่ายโปะก้อนต่อไปได้เลย นะครับถ้ามีน้อยก็จ่ายเท่าที่เกณฑ์ขั้นต่ำไป นะครับให้เพียงพอการใช้จ่ายในครอบครัวนะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะบางทีเราไปจ่ายปุ๊บเนี่ยเราต้องมาดู รายรับ นะครับในครอบครัวหรือในแต่ละเดือนของเราเนี่ยรายรับเราเท่าไหร่เราจ่ายไปเท่านี้มันเดือดร้อน ถึงรายรับของเราไหมหรือว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์ของเราไหมอันนี้เราต้องดูด้วยนะครับสมมุติคุณได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น เนี่ย คุณจ่ายไปหมื่นนึงเนี่ยถามว่าคุณเดือดร้อนไหมกับ เงินที่เหลือที่คุณต้องใช้จ่ายในแต่ละเดือนอ่ะถ้าคุณเดือดร้อนคุณต้องบอกว่าขอปรับจ่ายเป็นเดือนละ ห้าพัน ได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะคุณก็จะเหลือ หมื่นห้าพัน คุณอาจจะใช้จ่ายได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ นะ ถ้าคุณมีอยู่ สองหมื่น คุณไปบอกว่าคุณขอจ่าย ผ่อนจ่ายเดือนละ หมื่นสอง พัน เนี่ยบางทีมันก็อาจจะหนักสำหรับคุณ นะครับหรือว่า หมื่นสามพัน อย่างเงี้ยนะคุณเหลืออยู่แค่นั้นมันอาจจะไม่พอนะเราเอาที่เราไม่เดือดร้อนดีกว่านะครับ นะ คุณไม่ได้เป็นหนี้เสียแต่คุณกำลังปลดหนี้ให้เด็ดขาดนะครับรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับนะ อ่า เขาบอกว่าทำยังไงนะครับให้ได้ลดทั้ง เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะ คือไอ้บางทีนะครับนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะหนี้เยอะนะผมก็ทำทุกวิถีการวิถีทางมาหมดแล้วนะครับนะบางทีบางอย่างผมก็ไม่สามารถหารายได้ มาจ่ายหนี้ต่อเดือนได้นะครับนะ บางทีก็คิดว่าเออเรา จะหาวิธีการยังไงนะเพื่อว่ามาช่วยหลายๆคนที่เขามีปัญหาเนี่ยนะผมก็พยายามหาสูตรต่างๆมาเหมือนกันนะเพื่อช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป นะครับนะ บางทีผมก็ต้องหาข้อมูลมาเยอะ นะแล้วก็ สอบถามเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารบ้างว่าเออตรงเนี้ยเขาแก้ไขยังไงบ้าง นะครับ นะบางคนเนี่ยนะบางทีแย่ที่สุดของการเป็นหนี้คือการโดนฟ้องล้มละลายนะครับนะ การโดนฟ้องล้มละลายเนี่ยอย่าไปกลัวนะครับ มันไม่ได้ทำให้เราถึงขนาดต้องตายจากโลกนี้ไปนะมันเพียงแค่อยู่สถานะการใช้จ่ายของเราแค่ชั่วขณะเท่านั้นเองนะ นะครับ บางทีถ้าคุณเนี่ยนะโดนยึดบ้านถามว่าคุณทำไงคุณก็ไปเช่าก็เช่าได้ใช่ไหมครับนะไม่ต้องมายึดติดกับมันมากนะถ้าโดนยึดรถอ่ะก็เปลี่ยน รถที่เก่ากว่านะครับนะหรือว่าใช้อย่างอื่นแทนนะรถสาธารณะก็ได้นะครับนะมันก็ไปได้เหมือนกันนะถ้าเสียเครดิตนะ นะครับ เสียเสียเครดิตก็สามสิบหกเดือนครับกลับมาได้ปกติเหมือนเดิมนะก็คือสามปีครับกลับมาได้ปกติเหมือนเดิมนะไม่ต้องกลัว นะครับนะ เอ่อ บางทีผมอยากจะแนะนำคนที่ไม่มีทางออกนะครับนะให้หยุดส่ง นะยอมเป็นหนี้เสียดีกว่า นะเก็บเงินก้อนไว้ต่อรองหนี้นะครับนะใช้วิธีขอตัดยอดหนี้ อันนี้มันเป็นวิธีการที่มันเด็ดขาดที่สุดละ นะครับนะส่วนคนที่มีเหตุผลอื่นนะครับนะเช่น คนค้ำประกันจะมีปัญหาการปรับโครงสร้างหนี้ มันสามารถช่วยได้เยอะมากนะครับนะเพราะคนส่งอ่ะคือลูกหนี้มันไม่ใช่คนค้ำประกันนะครับ นะบางทีเราก็ไปกลัวตรงนั้นเหมือนเหมือนกันกลัวจะไปเดือดร้อนคนค้ำประกันก็มีแต่บางคนก็ไม่กลัวคนค้ำประกันจะเดือดร้อนครับปล่อยให้คนค้ำประกันเดือดร้อนมันมีเยอะมากนะเหตุผลต่างๆของคนมันมี ให้คิดได้เยอะนะครับ นะ บางคนต้องการเก็บเครดิตบูโรไว้เพื่อกู้ต่ออันเนี้ยนะเข้าข่ายการสร้างหนี้ใหม่นะครับนะอันนี้มัน จริงๆนะครับนะ ผมอยากแนะนำว่าหนี้ใหม่เนี่ยบางทีมัน มันก็ดีกว่าหนี้เก่านะฮะดอกเบี้ยถูกกว่าแล้วก็เป็นภาระต่อเดือนก็ไหวนะครับนะบางคนก็คิดวิธีการแบบนี้เหมือนกันก็ คือก็เก็บเครดิตเอาไว้นะครับนะมันคิดได้แต่ ต่างๆนานาครับในแต่ละคนนะ เอ่อสมมุติว่าผมมีบัญชีเงินกู้ที่เยอะมากเนี่ยนะส่งจนวุ่นวายทีเดียวนะสมมติยี่สิบเก้าบัญชี นะมีธนาคารฟ้อง โดยบริษัททวงหนี้นะขู่ว่าจะฟ้องนะเขาก็จะบังคับผมว่าต้องจ่ายเดือนละผมผมต้องจ่ายทั้งหมดล้านห้าหรือล้านสามอย่างเงี้ยนะผมก็ต่อรอง สักแปดแสนห้าได้ไหม นะแต่ผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีหรอกนะผมไปขอดูยอดรายจ่ายของผมก่อนนะครับนะรายจ่ายหนี้ก่อนว่าผมเป็นหนี้เนี่ยนะ เอ่ออยู่ที่ประมาณสมมติว่าแปดแสน นะ ถ้าผมไม่จ่ายมาหนึ่งปีนะอันเนี้ยคือมันก็มีปัญหานะ บางทีผมก็คิดว่าเออผมยอมเป็นหนี้เสียดีกว่านะเพื่อต้องการต่อรองให้ได้มากที่สุดนะ อ่าสุดท้ายเนี่ยนะบางทีเนี่ยผมก็ เพิ่งจะทราบนะครับนะว่าคนที่ จะส่งฟ้องผมเนี่ยนะมันก็คือฝ่ายพวกปรับปรุงโครงสร้างหนี้นั่นแหละนะของธนาคารนะมันไม่ใช่ว่าบริษัทที่จะมาขู่พวกทวงหนี้หรอกนะผมจึงดึงเรื่องเข้าพวกสำนักงานใหญ่บ้างนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับแล้วขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปนะ เมื่อก่อนดอกเบี้ยมันปรับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะตัดดอกเบี้ยปรับบางส่วนออกไปเหลือแค่วงเงินที่ค้างจ่ายจริงๆนะเอาดอกเบี้ยมาคิดใหม่ นะครับนะเอาดอกเบี้ยมาคิดเป็นดอกเบี้ยใหม่ไปเหมือนได้ลดทั้งเงินกู้ นะเงินต้นและก็ดอกเบี้ยใหม่นะระยะเวลาการส่งใหม่บัญชีใหม่ตรวจเครดิตบูโรเพราะว่าสถานะบัญชีปิดบัญชีอ่านะไม่ติดเครดิตบูโรนะการยอมเป็นหนี้เสียเนี่ยไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณจะพังนะมันกลับฟื้นคืนมาใหม่ได้เหมือนกัน นะครับนะ บางคนก็มาถามผมเหมือนกันนะเป็นพวก แฟนเพจทาง YouTube บ้างเงี้ยนะมาถามปรึกษา ปรึกษาว่าเนี่ยติดเครดิตบูโรเนี่ยนะหรือว่าติดติดหนี้เครดิตอ่าพูดง่ายๆติดหนี้เครดิตเนี่ยอยู่แสนห้าอ่านะเพราะว่าไม่ได้จ่ายเลย นะครับกู้ที่ไหนก็ไม่ผ่านเพราะว่าติดหนี้เสียอยู่ นะครับจนกระทั่งหนี้เนี่ยโดนขายทิ้งไปสู่บริษัทบริหารหนี้ นะมีหนังสือแจ้งมาว่าจะฟ้องแล้วให้จบหนี้แสนห้าอ่าผมก็แนะนำไปว่า ลองต่อรองยอดดูนะสักแปดหมื่นได้ไหมอย่างเงี้ยนะมีเงินก้อนโปะไปนะ เขาก็มาถามผมว่าเออต่อรอง ต่อรองไปแล้วครับเหลือหกหมื่นห้านะผมก็บอกว่าต่อรองได้ไหมบอกว่าได้ครับอ่าก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะครับนะถ้าคุณต่อรองอย่างนั้นได้นะบางคนไม่รู้เขาเสนอมาแสนห้าก็จ่ายแสนห้าคุณอาจจะคุยกับเขาว่า เออลดให้ผมหน่อยหรือว่าลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะแสนห้าเหลือสัก เจ็ดหมื่นเหลือสักหกหมื่นได้ไหมอย่างเงี้ยยังพอหาหยิบยืมมาได้เอออันนี้มันเป็นข้อตกลงที่ดีนะลดต้นลดดอกลดเวลาการจ่ายนะครับนะแล้วก็ปลดหนี้ได้จริง นะครับนะ ไอเรื่องของ เอ่อประวัติพวกเครดิตบูโรนะครับนะ คือพูดง่ายๆว่าคือบูโรเนี่ยนะบางทีหลายๆคนเนี่ย เขาก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นการติดแบ็คลิสต์นะแต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะคือบริษัทไอ้พวกนี้มันเก็บข้อมูลต่างๆนะเช่นสินเชื่อ ไอ้พวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดการค้ำประกันการกู้ร่วมสถานะบัญชีต่างๆเนี่ยที่เราทำธุรกรรมไว้เนี่ยมันจะเก็บไว้อยู่ไม่เกิน ไม่เกินสามปีนะหรือว่าสามสิบหกเดือนนะครับนะข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมันมันก็จะมีแสดงเอาไว้อยู่ใน ในบริษัทเครดิตบูโรของมันนะครับนะเราก็สามารถไปขอเช็คได้ครับนะเวลาเราไปขอประวัติเครดิตบูโรเนี่ยนะมันเป็นเซ็นเอกสาร ขอเช็คประมาณสักสิบห้าวันเนี่ยหรือว่าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม บางธนาคารก็มีขอเครดิตบูโรได้เหมือนกันนะครับมันก็จะแจ้งมานะครับประวัติของเราที่อยู่อายุสัญชาติสถานะ เอ่อต่างๆนะครับนะ มันก็จะมีประกอบไว้ครับบัญชีของเรานะคือบัญชีสัญญาอะไรบ้างเช่นสัญญาเงินกู้บัญชีบัตรเครดิตนะสินเชื่ออะไรบ้างมันก็จะมีบอกไว้นะครับว่า ชำระครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ยังไงอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่จะไปขอตรวจนะครับนะ ก็มันก็จะเป็นวิธีการที่ดีสำหรับการที่เราเนี่ยนะต้องการที่จะจะตรวจว่าเรามีเครดิตบูโรของเราเสียไหมนะครับนะแล้วก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ การแก้หนี้ที่ถูกทางนะครับชีวิตเราจะไม่พังนะครับนะเพราะว่าเป็นหนี้นะ นะ เคยมีคนมาปรึกษาผมเหมือนกันนะครับนะมันเป็นครอบครัวหนึ่งนะครับ นะเขาก็มีรายได้ที่มั่นคงจริงนะมีรายได้สม่ำเสมอนะพ่อทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยแม่ขายของชำหน้าบ้าน นะครับเงินพอส่งบ้านส่งรถส่งลูกเรียนได้ นะครับนะแต่ความไม่แน่นอนมันก็เกิดขึ้นนะ พอดีว่าอาจจะช่วงโควิดนะ พ่อก็เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ตกงานกระทันหันนะครับแม่ก็หาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวสุดท้ายเงินทองไม่พอแล้วนะเพราะว่าไม่รู้ จากการต่อรองกับธนาคารไม่รู้จะทำยังไงนะคงไม่มีใครอยากโดนยึดบ้านนะยึดรถแล้วก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้นะน้อยคนนักนะที่จะขายบ้านขายรถเพื่อมาใช้หนี้นะครับนะครอบครัวที่มีลูกน้อยนะนะต้องหาบ้านเช่า นะครับ เดินทางไปส่งลูกก็ลำบากขึ้นนะครับเพราะว่าขายรถไปใช้หนี้แล้วอย่างเงี้ยนะครอบครัวก็เริ่มแตกแยก นะลูกๆน้อยๆเนี่ยเด็กน้อย เอ่อ ที่ว่าจะมีอนาคตสดใสนะต้องมีชีวิตที่ไร้การศึกษาก็มี นะครับพ่อแม่ต้องแยกทางกันเพราะว่าเรื่องหนี้เนี่ยมันเยอะมากนะพอพ่อปล่อยให้โดนยึดบ้านเนี่ยใช้หนี้แล้ว โดนฟ้องต่อไปอีกเพราะว่าไม่พอส่งหนี้อ่า แม่ก็ปล่อยให้รถโดนยึดไปนะ ลูกน้อยก็เริ่มใจแตกนะครับติดยาเสพติดต้องใช้ชีวิตตามพวกสถานพินิจก็มีนะความหายนะมันจะเกิดขึ้น นะครับถ้าเกิด เราเนี่ยนะไม่ หัดป้องกันไว้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราไม่อยากเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการ บริหารหนี้หรือว่าเจรจาต่อรองหนี้นะครับกับทางธนาคารนะครับนะเพราะว่า ทุกๆปีเนี่ยนะเราบางทีเราก็ได้ยินข่าวต่างๆมากมายนะครับนะข่าวคน เป็นหนี้ฆ่าตัวตายเป็นชาวนาบ้างอะไรเงี้ยนะหนีหนี้บ้าง นะครับนะบางคนก็ ไปเจอปัญหาต่างๆนานามากมายนะในชีวิตเนี่ยนะผมบอกให้ว่าจริงๆมันมีวิธีการแก้ไขได้เยอะแยะมากมายนะครับนะแต่ทุกคนเนี่ยต้องรู้จักวิธีการนะครับในการที่มันแก้ไขบริหารหนี้ ที่ดีนะครับนะ ผมก็มีแนวทางหลายๆอย่างนะครับนะถ้าเกิดว่า ใครมีปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยนะก็มาปรึกษาได้นะครับนะผมก็จะมี กลุ่มของผมอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ ข้างใน Facebook แล้วก็กลุ่ม ไลน์ แต่กลุ่มพวกนี้มันเป็นกลุ่มสำหรับสมาชิกพิเศษที่เขาสมัครเข้ามานะครับแต่มัน มีค่าใช้จ่ายในการสมัครเข้ากลุ่มพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดในการปรึกษาแล้วก็การสอนวิธีการแก้ไขหนี้นะครับนะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาถามเงื่อนไขได้นะครับนะ วันนี้ผมก็มาพูดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาปรึกษาบางคนคิดว่า อันนี้เขาอยากจะได้คำตอบที่ชัดเจนแต่มาถามผมในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยนะแล้วก็ บางทีมันก็ไม่พอเพราะผมก็ต้องเปิดคอร์สสำหรับคนที่เขาสมัครกับผมโดยตรงโดยที่เขาเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับนะผมก็ต้องให้ความรู้กับพวกที่เขาเต็มใจมาเรียนกับผมบ้างนะครับนะก็ใครสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดก็ได้ครับนะ ผมก็จะ บอกเอาไว้นะครับโดยที่ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้หรือว่าใส่ ใส่ไลน์เอาไว้ให้นะครับนะแอดไลน์ ไอ ดี ของผมไว้นะครับนะแล้วก็เข้ามาถามรายละเอียดกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆดีๆก็จะมาบอกกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ